ถูกคุณภาพของการตัดสินใจมัน พิสูจน์ตัวคุณเสมอ ถามว่าถ้าเตไม่ได้ตัดสินใจลงทุนคริปโตปีที่แล้ว คนที่ได้กำไรที่เรียนกับเตเขาไม่ตัดสินใจมาเรียนกับเตเขาก็ไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็แค่โอ้ยคริปโตลงโอ้ยสมน้ำหน้าเนาะแม่งคนที่ลงทุนแม่งก็ซวยเนาะอะไรอย่างงี้พอเขาได้ตังค์อิจฉาเขาคุณก็วนอยู่แค่เนี้ย พอมันลงก็สมน้ำหน้าเออดีแล้วที่ฉันไม่ลงทุนดีแล้วที่ฉันไม่มีเงินลงทุนเออโชคดีแล้วแต่พอเขาได้ตังค์เฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะเราก็ยังวนอยู่อย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าคนที่มาติดตามช่องนี้ไม่มีใครอยากมีชีวิตแบบนั้น ทุกคนอยากมองหาสิ่งที่คุณไม่มี มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่เราอยากจะเติบโตเราอยากจะมีสิ่งที่ดีขึ้นเราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเราอยากใช้เวลากับคนที่เรารักเราอยากไปไหนก็ได้ที่ไม่ต้องดูเงิน ดูราคาก่อนเออถามว่าเตเตก็พูดเสมอนะว่าเตไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นแต่เตแค่ไม่ได้กังวลเรื่องเงินเพราะว่าไม่ว่าเตจะอยู่ไหนเงินเข้าทุกวัน เงินเข้าตลอด มันก็เลยทำให้เต ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นหลังจากที่เตอายุเกินสามสิบแล้วเตรู้สึกว่าชีวิตของเตมันเป็นของเตจริงๆก่อนหน้านี้คือเหมือนตอนเด็กๆเราควบคุมอะไรไม่ได้เนาะ พ่อแม่เราเลือกไม่ได้ฐานะที่เราเกิดมาชีวิตเราเลือกไม่ได้เราก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เด็กทั่วไปควรจะเป็นอะแต่พอหลังจากที่เตอายุสามสิบแล้วเตรู้สึกว่าเตพอใจกับชีวิตตอนที่แก่ขึ้นมากกว่าเพราะว่าเราได้ทำงานที่รักเราได้ เราได้ทำทุกอย่างในแบบที่ เราสร้างมาเองอะไม่ว่างานที่เราทำเงินที่เราหาได้เดินทางต่างประเทศหรือ มีเงินซื้อของให้คนที่เรารักมีความสุข หรือไปเที่ยวด้วยกัน โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะมีเงินใช้หรือเปล่า อันนี้คือเตมองเรื่องเงินเป็นการสร้างอิสรภาพ ที่มันเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนอยากจะได้ เพราะเตพูดกับนักเรียนเสมอการลงทุนไม่ใช่เพื่อเงินแต่เพื่ออิสรภาพที่คุณสามารถเลือกชีวิต โดยที่ไม่ต้องมีใครมาควบคุมชีวิตคุณได้นี่คือ แต่คิดว่านี่คือจุดสูงสุดของมนุษย์ที่ทุกคนอยากจะได้ เตเชื่อว่าคนที่มาติดตามช่องนี้มาฟังเตหรือมาเป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์ช่อง Techini ที่เตทำอยู่เนาะแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok ชื่อช่อง Techini เหมือนกันทุกคนล้วนมองหาเป้าหมายเดียวกับที่เตเป็นความฝันที่เตอยากจะได้แล้วทุกวันนี้เตก็ได้มาแล้วโดยที่เตอาศัยอยู่ในไทย จบการศึกษาโรงเรียนธรรมดาธรรมดาในไทยมาเมืองนอกก็แค่มาเที่ยวเคยมาเรียนภาษานิดหน่อยแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ลงทุนกับเตแบบเยอะก็เลี้ยงเหมือนลูกคนจนขั้นต่ำทั่วไป แต่สิ่งที่เรามีมากกว่าคนอื่นก็คือเป้าหมายและสิ่งที่เราอยากจะเป็น มากกว่าคนอื่นแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่กลัว เรากลัวความจนกลัวอดตายกลัวเป็นทาส ทางความคิดกลัวเป็นคนใช้แรงงานไปตลอดชีวิตมากกว่าที่จะกลัวผิดหวังหรือล้มเหลวเตถึงได้ในสิ่งที่เตต้องการในทุกวันนี้ เตคิดว่ามันเป็นจุดที่ทุกคนอยากจะได้เหมือนกันเตจึงมาแบ่งปันแล้วมาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังในทุกที่ที่เตไปในโลกนี้ นะคะก็เดี๋ยวอีก สองสาม วันเนาะเตก็จะไปยุโรปตะวันออก ก็เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวกับเตอีก สิบประเทศที่เตบอกไป แต่ถ้าใครสนใจเรียนคอร์สชนะเงินเฟ้อด้วยคริปโตเตจะเอาเคล็ดลับทั้งหมดเลยที่เตจริงๆก็ลงข้อมูลไว้ที่เป็นเคล็ดลับทั้งหมดที่เตใช้จากการลงทุนมา เตอยู่กับเรื่องนี้มา ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่เตอายุสิบแปดอะ เตลงทุนทั้งหุ้นคริปโตกองทุนเก็งกำไรค่าเงินซื้อประกันออมทรัพย์แค่ทองคำกับอสังหาเท่านั้นที่เตไม่ได้ลงทุนแค่นั้นเองแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเตมีเงินเยอะขึ้นเตก็อาจจะลงทุนอสังหาหรือทองคำก็ได้ในอนาคตหรืออาจจะเป็นสายเก็งกำไรก็เป็นไปได้แต่ตอนถ้าเตจะทำสามสิ่งนั้นแค่นั้นเองแต่ถ้าใครสนใจจะเรียนสมัครได้นะคะคอร์สชนะเงินเฟ้อด้วยคริปโตให้ราคาพิเศษถ้าใครดูจากช่องทางอื่น add ไลน์ไปได้ at T E C H I N I นะคะหรือว่า inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้มีโปรคอร์สที่ลด มีเตมีสอนคอร์สหุ้นคอร์สการเงินคอร์สคริปโตมีกลุ่มพรีเมียมแล้วก็มีหลายคอร์สมากที่ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์